สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RAKoverseas วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคำศัพท์เดนมาร์กสำคัญสำคัญที่ได้ยินบ่อยในช่วงคริสต์มาส
วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์ภาษาเดนมาร์กเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสอีกนะคะ และเราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์ใน 2 เรื่องค่ะ คือเรื่องที่ 1 ประเพณีและอาหาร Traditioner og mad เทศกาลคริสต์มาสคือช่วงเวลาแห่งประเพณีอันเก่าแก่ และความรู้สึกที่เติมเต็มหัวใจด้วยความอบอุ่นค่ะ ต้นคริสต์มาสที่ถูกประดับประดาอย่างสวยงาม เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลที่เรามารวมตัวกัน และเป็นศูนย์กลางแห่งความสุขนะคะ คืนวันคริสต์มาสอีฟวันที่ 24 ธันวาคม คือค่ำคืนสำคัญที่ทุกคนรอคอย เพื่อร่วมรับประทานมื้อค่ำอันยิ่งใหญ่ พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ อาหารดั้งเดิมที่ขาดไม่ได้ได้แก่ เนื้อหมูอบหนังกรอบ หรือ flæskesteg เมนูยอดนิยมในเดนมาร์ก และข้าวพุดดิ้ง หรือ risalamande ที่เสิร์ฟเป็นของหวานตามธรรมเนียมค่ะ อีกทั้งยังมีแพนเค้กทรงกลมเล็กๆ ที่เรียกว่า æbleskiver ซึ่งเป็นของหวานดั้งเดิมที่นิยมรับประทานในช่วงเทศกาลด้วยค่ะ เราส่งการ์ดอวยพรคริสต์มาสเพื่อส่งความปรารถนาดีและความคิดถึงให้แก่กัน และแน่นอนว่าทุกคนต่างเฝ้ารอการมาของซานตาคลอสผู้เป็นตำนานที่จะนำของขวัญมามอบให้แก่เด็กๆ นอกจากนี้ยังมีบทเพลงคริสต์มาสอันไพเราะก็ถูกขับขานอยู่ทั่วทุกที่ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความรื่นเริงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ เรื่องความรู้สึกและบรรยากาศ Følelser og stemninger ความสุขที่ได้อยู่พร้อมหน้ากับคนที่รัก คือแก่นแท้ของเทศกาลนี้ค่ะ ความรักในครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุดของคริสต์มาสค่ะ ทั้งการเป็นผู้ให้และรับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ช่วงเวลาแห่งความสงบ สันติ และความผ่อนคลาย คือสิ่งที่ทุกคนต่างปรารถนาในช่วงฤดูแห่งการเฉลิมฉลองนี้นะคะ เทศกาลคริสต์มาสยังนำมาซึ่งความรู้สึกอบอุ่นจากใจ เป็นการรวมตัวกันด้วยความรัก ความผูกพัน และความปรารถนาดีค่ะ เทศกาลนี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการให้ ทั้งของขวัญอันล้ำค่า และเวลาอันมีค่าที่เรามอบให้แก่กันและกันค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่หัวใจเราพองโตด้วยความสุขและความหวังนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มีเด็กๆเดนมาร์กบางคนบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีที่เขามีวันเกิดใกล้กับวันคริสต์มาส เพราะว่าของขวัญวันเกิดและของขวัญวันคริสต์มาสจะถูกรวมกัน และจะทำให้เขาได้ของขวัญน้อยลงค่ะ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ของคลิปนี้กันนะคะ และนี่คือรายการคำศัพท์และวลี เกี่ยวกับประเพณี อาหาร และความรู้สึกในเทศกาลคริสต์มาสค่ะ
Juletræ. Juletræ.
ต้นคริสต์มาส ต้นไม้ที่ตกแต่ง และเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลที่ผู้คนมารวมตัวกันรอบๆค่ะ คำต่อไปนะคะ
Juleaften.
Juleaften.
Juleaften แปลว่า คืนวันคริสต์มาสอีฟ คืนวันที่ 24 ธันวาคม ที่รับประทานมื้อค่ำมื้อใหญ่
Flæskesteg. Flæskesteg.
แปลว่า หมูอบหนังกรอบ อาหารค่ำวันคริสต์มาสยอดนิยมในเดนมาร์กค่ะ
Risalamande. Risalamande.
แปลว่า คือของหวานประจำคริสต์มาสของเดนมาร์กค่ะ ซึ่งทำจากข้าวต้มข้น ผสมกับครีมสดดีฟู น้ำตาล วานิลา แอลมอนด์สับ เสิร์ฟพร้อมซอสเชอร์รี่ร้อนๆ Kirsebærsauce เป็นเมนูที่ชาวเดนมาร์กกินหลังอาหารเย็นในคืน Juleaften 24 ธันวาคม สิ่งที่ทำให้ risalamande พิเศษมากก็คือ ในถ้วย risalamande จะมีการใส่แอลมอนด์ทั้งเมล็ด 1 เมล็ด แบบไม่สับ ใครที่ได้แอลมอนด์เมล็ดนี้ จะชนะรางวัลของขวัญแอลมอนด์มักจะเป็นของเล็กๆ เช่น ช็อกโกแลต มาซิแพน หรืออาจจะเป็นของเล่นเล็กๆ หรือของขวัญขำขัน ซึ่งถือเป็นเกมสนุกๆ ในครอบครัว ระหว่างมื้อคริสต์มาสอีฟค่ะ
Æbleskive. Æbleskive.
แปลว่า แพนเค้กกลม แพนเค้กทรงกลมเล็กๆ ที่รับประทานเป็นอาหารว่างตามธรรมเนียมในวันคริสต์มาส คนเดนมาร์กจะนิยมทานคู่กับน้ำตาลไอซิ่ง โดยโรยผงน้ำตาลไอซิ่งสีขาวๆ ด้านบนเพื่อเพิ่มความหวาน และแยมที่นิยมที่สุดคือ แยมสตรอเบอรี่หรือแยมราสเบอรี่ และมักจะทานคู่กับเครื่องดื่มอุ่นๆ อย่างกาแฟ หรือ gløgg ซึ่งเป็นไวน์อุ่นแบบเทศกาลที่มีเครื่องเทศและลูกเกดค่ะ
Julekort. Julekort.
คำว่าการ์ดคริสต์มาสก็คือการ์ดอวยพรที่ส่งถึงกันเพื่ออวยพรสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ ต่อไปนะคะ
Julemand. Julemand.
ซานตาคลอสคือตัวละครในตำนานที่มอบของขวัญให้แก่เด็กๆค่ะ
Julesang. Julesang.
และเพลงคริสต์มาสก็คือเพลงที่ร้องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกและบรรยากาศค่ะ
Glæde. Glæde.
แปลว่าความสุขหรือยินดี เป็นความสุขที่มาจากการได้อยู่ร่วมกับคนที่คุณรักค่ะ
Kærlighed. Kærlighed.
แปลว่า ความรักค่ะ ความรักในครอบครัวเป็นส่วนสำคัญของคริสต์มาสทั้งการให้และการได้รับ ต่อไป คือคำว่า
Fred.
Fred.
แปลว่า สันติหรือความสงบค่ะ ความรู้สึกสงบและผ่อนคลายที่มักจะต้องการในช่วงคริสต์มาสนะคะ ต่อไป
Hjertevarme. Hjertevarm.
แปลว่า อบอุ่นจากใจค่ะ ความรู้สึกอบอุ่น และเปี่ยมด้วยความรักในการอยู่ร่วมกันที่เกิดขึ้นในเทศกาลคริสต์มาส และคำสุดท้ายคำว่า
Givende. Givende.
แปลว่าการให้ ซึ่งช่วงคริสต์มาสคือการให้แก่กันทั้งของขวัญและเวลานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคำศัพท์ภาษาเดนมาร์กเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสหรือที่เรียกกันว่า Jul ในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงได้คำศัพท์น่ารักน่ารักอย่าง æbleskiver และความหมายดีๆอย่าง hjertevarm ไปใช้ฝึกพูดกันนะคะ อย่าลืมทบทวนคำอ่าน และนำไปใช้จริงในช่วงเทศกาลนี้ดูนะคะ ถ้าชอบบทเรียนนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดการเรียนรู้ภาษาเดนมาร์กสนุกๆในครั้งหน้าค่ะ และขอให้ทุกท่านมีช่วงเวลาที่เต็มเปี่ยมไปด้วย Glæde og fred ในช่วงเทศกาลนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Glædelig jul
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas